สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมบารนี่และโปรเจกต์ใหม่นะครับ World of Warships โลกแห่งเรือรบนั่นเองนะ โอเคWorld of Warships เป็นเกมแนวSimulation นะครับ ก็คือเป็นจำลองสถานการณ์นะครับว่าให้เราเนี่ยเป็นคนขับเรือหรือเป็นเรือรบอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ ผสมกับเกมแนว วางแผนนะครับ โอเคนะ ก็ตอนนี้นะครับWorld of Warships ยังอยู่ในช่วง close beta อยู่นะครับ ผมก็ จริงๆมันไม่ได้เป็นการให้เล่นฟรีๆแบบ closed beta แล้วใครก็สามารถเล่นได้นะครับ คือเราต้องส่งอีเมลนะครับ ไปขอโค้ดจากเว็บมันนะครับ หรือไม่ก็นะรอคนมาแจกโค้ดนะครับ ถึงสามารถเอาโค้ดนั้นไปยืนยันเพื่อ ทำให้โหลดตัวเกมแล้วก็เล่นได้นะครับ คือถ้าไม่มีโค้ดเนี่ยก็จะเล่นไม่ได้เลยนะครับ ในช่วง close beta และเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นก็คือเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะครับ โอเคมันก็จะมี North America มั้งยุโรปแล้วก็เอเชียนะ น่าจะมี 3 เซิร์ฟเวอร์หลักๆนะครับ ตอนนี้นะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็จะมาพูดคร่าวๆเกี่ยวกับเรือแต่ละ ประเภทนะครับว่ามีจุดดีจุดด้อยต่างกันยังไงนะครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยผมก็ไปหามาจาก เว็บไซต์หลักของ World of Warships นะครับ ก็คือเอาข้อมูลที่มันมีอยู่ในเว็บไซต์แหละมาสรุปนะครับ โอเค เราจะไปชมกันเลยนะ โอเคครับ และเรือชนิดแรกนะครับ ที่เราจะมาพูดถึงใน วันนี้ก็คือ เรือพิฆาตนะครับ หรือ Destroyer นะครับ ในภาษาอังกฤษนะ จุดเด่นของเรือพิฆาตนะครับ คือจะมีความคล่องตัวนะครับ สูง เป็นลำดับต้นๆเลยนะของเรือทุกประเภทนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งนะครับ ความเร็วในการพุ่งไปข้างหน้านะครับ ความเร็วในการหยุดเรือนะครับ หรือว่าความเร็วในการ เลี้ยวนะครับ หักเลี้ยวเปลี่ยนทิศทางอะไรก็ตามเนาะ ซึ่งจากความเร็วนี้นะครับทำให้สามารถเข้าโจมตีข้าศึกและถอยฉากออกมาได้นะครับ อย่างมีประสิทธิภาพนะ อีกทั้งยังมีระเบิดตอร์ปิโดนะครับ ใต้น้ำนะครับที่รุนแรงมากนะครับ ใช้ต่อกรกับพวกเรือขนาดใหญ่ เช่น ไงเรือบรรทุกเครื่องบินหรืออะไรเงี้ยที่เป็นเรือใหญ่ๆนะครับช้าๆได้ค่อนข้างดีนะ และเรือพิฆาตเนี่ยก็จะมีความสามารถพิเศษนะครับในการสร้าง หมอกควันอำพรางขึ้นมานะครับในเขาเรียกอะไร battlefield อ่ะในพื้นที่การรบนะเพื่อ สามารถใช้หลบหนีนะครับ ศัตรูได้หรือเข้าจู่โจมศัตรูก็ได้นะครับ แต่ว่านะครับข้อเสียหลักนะของเรือพิฆาตนะครับ ก็คือนะครับมีเกราะนะที่บางมากก็คือจะสามารถ โดนโจมตีเนี่ยจะได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงมากนะครับ นี่คือข้อเสียหลักๆนะครับของเรือพิฆาตหรือ Destroyer นั่นเองนะ เรือประเภทต่อมานะครับที่เราจะพูดถึงก็คือเรือลาดตระเวนนะครับหรือ Cruiser นั่นเองนะจุดเด่นของเรือลาดตระเวนนะครับก็คือมีความเร็วและความคล่องตัวนะพอๆเทียบเท่ากับ เรือพิฆาตเลยก็ว่าได้นะครับ สามารถเพิ่มหรือลดความเร็วเนี่ย ได้อย่างดีนะก็คือ เร่งความเร็วเนี่ยก็ทำได้รวดเร็วนะครับและหยุดเรือเนี่ยก็คือทำได้เร็วเช่นกันนะครับตัวเรือลาดตระเวนเนี่ยก็จะสามารถทำหน้าที่ได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับมีความอเนกประสงค์เช่น การค้นหานะครับศัตรูและทำลายนะครับหรือว่าจะเป็นการป้องกันการโจมตีทางอากาศให้แก่เรืออื่นๆก็ได้นะครับนับว่าเป็นเรือที่มีความอเนกประสงค์มากเลยทีเดียวนะครับและ จุดเด่นที่น่ากลัวอีกอย่างของเรือลาดตระเวนนะครับก็คือมีอำนาจ การยิงของปืนเนี่ยที่ค่อนข้างรุนแรงเลยนะปืนหลักเนี่ยปืนใหญ่ของมันเนี่ยค่อนข้างรุนแรงครับและยิงได้อย่างต่อเนื่องนะครับก็คือแบบ reload กระสุนเร็วมากยิงรัวๆรัวๆรัวๆเลยอ่ะ แต่ข้อเสียหลักนะครับของเรือลาดตระเวนหรือ cruiser เนี่ยก็คือนะครับตัวเรือเนี่ยมันจะมีลักษณะแบบ ยาวๆนะครับยาวแล้วก็แบนๆไม่ใช่แบนๆสิมันจะเป็นแคบๆอ่ะยาวๆแคบๆนะครับก็คือตามหลักแล้วเนี่ยมันจะ ทำให้ครับหันเรือได้ช้านะครับก็คือมันยาวไงมันก็เลยหันเรือช้านะครับ โอเคแต่ว่ามีความเร็วนะมีความเร็วใน การเร่งอ่ะเยอะนะครับ สามารถทำความเร็วได้ดีนะแต่ว่ามันหันยากนั่นเองครับสรุปง่ายๆนะ เรือประเภทต่อไปนะครับก็คือเรือประจันบานหรือ Battleship นั่นเองนะครับหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้นะเพราะว่ามันเป็นชื่อของ หนังดังนะครับที่เคยออกมาฉายนะนั่นเองนะครับ จุดเด่นนะครับก็คือมีปืนนะครับที่ มีอำนาจการยิงที่รุนแรงนะครับสามารถเจาะ เกราะศัตรูได้ดีนะครับแล้วก็ยังมีปืนต่อต้านอากาศยานนะครับทำให้ เรือประจันบานเนี่ยสามารถ ต่อสู้กับเครื่องบินของศัตรูได้นะครับ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ มีเกราะหนานะทำให้สามารถรับการโจมตีหนักๆได้เยอะนะครับแต่ข้อเสียหลักๆเลยนะครับของเรือประจันบานหรือ Battleship เนี่ยก็คือเนื่องจากนะครับเรือมีขนาดใหญ่นะครับทำให้นะ มันก็ช้าแหละมันช้าอัตราเร่งนะครับก็เร่งได้ช้านะครับและหยุดก็ยังหยุดช้าก็คือมันจะหยุดปุ๊บมันจะไม่หยุดเลยอ่ะก็คือมันจะค่อยๆไหลไหลไหลไปก่อนนะครับ มันทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับกับการเร่งและหยุดนะทั้งนี้นะครับก็รวมไปถึงการหันตัวนะครับก็คือการเลี้ยวเนี่ยมันก็ทำได้ยากด้วยนะครับสำหรับเรือประจันบานนะ เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะนะครับแล้วก็ขนาดใหญ่นะและเรือรบประเภทสุดท้ายนะครับที่จะมาพูดถึงในวันนี้นะครับก็คือ เรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ หรือ Aircraft Carrier นั่นเองนะครับ จุดเด่นของเรือบรรทุกเครื่องบินก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วนะ ต้องมีเครื่องบินแหละ ก็คือการโจมตีทางอากาศนะครับ สามารถทำความเสียหายอย่างหนักนะครับ แก่ศัตรูได้โดยการโจมตีทางอากาศนะครับ หรือฝูงบินของเรือลำนั้นๆนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับเครื่องบินนะก็จะแบ่งได้อีกเป็นหลาย ๆ ประเภทนะครับ เช่น เครื่องบินลาดตระเวนเนี่ยก็จะทำหน้าที่ไปสอดแนมศัตรูนะครับ เปิด map ได้นะอะไรเงี้ย แล้วก็ยังมีเครื่องบินพวกเครื่องบินทิ้งระเบิด เครื่องบินตอร์ปิโดนะครับ สามารถ โจมตีนะครับแก่เรือใหญ่ ๆ ของศัตรูได้อย่างดีนะครับ และด้วยเครื่องบินเหล่านี้นะครับทำให้ระยะการโจมตีของเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยมีระยะการโจมตีนะครับสูงมากนะครับ ไกลมากนั่นเองนะ และจุดเด่นอีกอย่างของเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ ก็คือมีความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับไปข้างหน้าเนี่ยเร็วมากนะครับ แต่ข้อเสียก็คือนะครับ แม้จะมีความเร็วนะครับ ความเร็วไปข้างหน้าเนี่ยที่ดีนะ แต่ว่าการเปลี่ยนทิศทางนะครับ หรือการเลี้ยวเนี่ยมันทำได้ยากมากนะครับ เพราะว่ามันใหญ่นะ มันใหญ่และน้ำหนักมันเยอะนะครับ ใหญ่กว่าเรือประจันบานอีกนะ Battleship นะครับ ซึ่งจากข้อเสียนี้นะครับทำให้เรือที่มีความเร็ว สูงนะครับ เช่นเรือพิฆาตหรือ Destroyer นะครับ และเรือลาดตระเวนหรือ Cruiser นะ สามารถตีขนาบข้างนะครับ และยิงตอร์ปิโดใส่เรือบรรทุกเครื่องบินได้ อย่างง่ายดายนะครับ ซึ่งไอ้ตอร์ปิโดเนี่ยมันรุนแรงมากนะครับ เป็นอาวุธที่รุนแรงมากนะในเกมนี้นะครับ โอเคครับ ต่อมาผมก็จะมาพูดถึงระบบต่างๆ ที่มีอยู่ภายในเกม World of Warships ครับ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ นี่คือเป็นช่วง close beta อยู่นะครับ ก็คือระบบ ต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่ครบนะครับอาจจะมีเพิ่มมานะครับในช่วง Open Beta ต่อไปนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับ ก็ระบบแรกนะครับที่ผมจะมาพูดก็คือระบบค่าพลังนะครับของเรือนะ เรือแต่ละลำนะครับก็จะมีค่าพลังแตกต่างกันไปนะครับ ก็ยิ่ง tier สูงนะครับ ก็จะมีค่าพลังมากขึ้นนะครับ โอเค ค่าพลังต่างๆเนี่ยจะแบ่งเป็นอะไรบ้างนะ ก็จะมาอธิบายนะครับ เช่นลำนี้นะครับคาโทริ เป็น cruiser ของญี่ปุ่นนะครับ ก็คือเรือลาดตระเวนของญี่ปุ่นนะ ก็จะมี ค่าแรกนะครับ survivability นะ คือค่าการเอาตัวรอดนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยพวก เลือดนะครับ หรือเกราะนั่นเองนะครับ ก็คือยิ่งไอ้ค่านี้เยอะนะ ก็แสดงว่าจะมีเลือดเยอะนะครับ แล้วก็เกราะที่หนาขึ้นนั่นเองนะครับ ค่าที่2ครับ artillery นะครับ ก็คือเป็นปืนนะ ยิ่งมีเยอะนะครับ ก็คือปืนเนี่ยจะน่าจะแรงขึ้นนะ โอเค AA gun นะครับ AA gun ก็คือปืนต่อต้านอากาศยานนะครับ ก็คือถ้าไอ้ค่านี้เยอะนะครับ ก็จะส่งผลให้ ปืนต่อต้านอากาศยานเนี่ยมีความแรงมากขึ้นนะครับ สำหรับค่าต่อมานะครับก็คือ maneuver ability นะครับ ก็คือเป็นค่าเหมือนค่าเครื่องยนต์นะ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ความเร็วนะครับ แล้วก็ อะไรล่ะเขาเรียก การตีวงอะเวลาเลี้ยวนะครับ คือ turning circle radius นะครับ ก็คือถ้ายิ่งไอ เนี่ยค่านี้เยอะนะครับ ก็คือเราต้อง ใช้ พื้นที่เยอะนะครับในการตีวงเลี้ยวนะครับ แล้วก็ rudder shift time นะครับ ก็คือ เป็นเวลาในการหักเลี้ยวนะครับ เช่น คาโทริเนี่ยใช้ เวลา 8.2 วินะถึงจะเลี้ยวได้แบบ เขาเรียกว่าอะไร เลี้ยวได้สมบูรณ์นะครับ ก็คือจะค่อยๆเลี้ยวจนกระทั่งถึง 8.2 วิเนี่ยมันถึงจะเลี้ยวแบบเลี้ยวได้สมบูรณ์นะ โอเค ก็ยิ่งค่านี้เยอะนะครับ ก็จะทำให้ มีความคล่องแคล่วว่องไวสูงขึ้นนะ น่าจะเป็นอย่างนั้น ต่อค่าต่อมานะครับ concealment นะ ก็คือจะเหมือนเป็นค่านะครับ ค่าการตรวจจับนะ ก็จะแบ่งออกเป็นการตรวจจับภาคพื้นทะเลนะครับ ก็คือยิ่งไอ้ surface detect ability เนี่ยเยอะนะ ก็คือเราสามารถตรวจจับ เรือของข้าศึกนะที่อยู่ในหน้าน้ำเนี่ยได้ไกลยิ่งขึ้นนะครับ ค่าต่อมานะก็คือ air detect ability นะครับ ก็คือการตรวจจับนะ เครื่องบินของศัตรูนะครับ ถ้าค่านี้เยอะก็สามารถตรวจจับ เครื่องบินสอดแนมหรือเครื่องบินรบของศัตรูเนี่ย ได้ไกลมากขึ้นนะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นค่าพลังคร่าวๆนะครับของเรือนะ ก็จะมีเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ก็คือค่าพวกค่ามันจะมีเรือบางลำที่มีตอร์ปิโด ก็จะมีค่าตอร์ปิโดเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ว่าลำนี้ไม่มีตอร์ปิโดนะครับ ก็คือมันจะไม่แสดงว่ามีค่าตอร์ปิโดนะครับ โอเค ระบบต่อมานะครับ ก็คือระบบยศของผู้เล่นนะครับ นะ นี่ครับ ตอนนี้ผมยศ-1นะครับ ก็คือเมื่อ เก็บเลเวลนะครับ ก็คือเล่นเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะได้ EXP นะครับ เพื่อมาเพิ่มยศของเรานะครับ และเมื่อยศเพิ่มขึ้นนะ มันก็จะปลดล็อก เช่น พอเรามันจะมีพอจะไปยศระดับ 2 นะครับ เราก็จะมีปลดล็อก Random Battle ได้นะครับ มันก็จะได้เงินอะไรเงี้ย มันก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆนี้ครับ ระดับ 3 ก็จะได้ mission มานะครับ ระดับ 4 ก็ทำอย่างนี้ได้ ระดับ 5 นะครับ ก็จะมีระบบ Ship Commander อะไรเงี้ย ได้เงินนะ เพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือช่วง Closed Beta เนี่ยเขาจะล็อก ไม่ใช่สิเขาจะให้เรา ระดับสูงสุดก็คือระดับ 6 นะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะมีอยู่ถึง 20 ระดับนะครับ แต่ว่าน่าจะเปิดให้ตอน Open Beta นะ ถึงระดับ 20 ช่วง Closed Beta เนี่ยก็ได้เล่นได้แค่ถึงระดับ 6 นะครับ โอเคครับ ระบบต่อมานะก็เป็นระบบ อัปเกรดเรือนะครับ อัปเกรดเรือแล้วก็ ซื้อเรือลำใหม่นะครับ ก็คือในเรือแต่ละลำเนี่ยเราสามารถ อัปเกรดนะครับ เช่น สามารถอัปเกรดปืนได้นะครับ ให้มีความรุนแรงยิ่งขึ้นนะครับ อัปเกรดเกราะได้นะครับ เกราะภายนอกให้มีความหนาขึ้นนะครับ อัปเกรดเรดาร์นะครับ อัปเกรดเครื่องยนต์นะครับ ให้มีความเร็วของเรือเพิ่มมากขึ้นนะครับ อัปเกรดเรดาร์ให้สามารถตรวจจับ นะเรือได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อะไรประมาณนี้ เมื่อเราอัปเกรด ตามสายแล้วเราก็สามารถอัปเกรดเป็นเรือลำต่อไปนะครับ ไม่ใช่อัปเกรดสิ เป็นการซื้อเรือลำต่อไปได้นะครับ เป็นการปลดล็อกนะ โอเค ต่อมาเรื่องระบบของการต่อสู้นะครับ ตอนนี้ ผมก็สามารถสู้ได้แค่จับทีมนะ สู้กับบอทได้แค่นั้นนะครับ ก็ จะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ ตามระดับของตัวละครของเราเองนะครับ ก็คือตอนนี้ผม มี1ขีด1เขาเรียก1ขีดนะครับ ผมจะสามารถ สู้กับ player ได้ ต้องมีระดับ2นะครับ โอเคนะ แล้วก็เราสามารถสร้างกลุ่มได้นะครับ คือ ชวนเพื่อนมาเล่นเป็นกลุ่มได้นะครับ โดยการกด create division นะครับ แล้วก็กดชวนเพื่อน ซึ่งจะอยู่ใน friend list นะ ต่อมานะครับก็จะพูดถึง ระบบกราฟิกใช่มันไม่ใช่ระบบสิ พูดถึงเรื่องกราฟิกนะครับของเกมนะ ก็ นี่ผมปรับทุกอย่างสูงสุดนะครับถือว่าสวยงามนะครับ มีกราฟิก ของเกมที่สวยงาม detail ของเรือก็ ใช้ได้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิป Mini Review นะครับ เกม World of Warships ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าก็คงอาจเป็นคลิปลองเล่นนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ บาย